สวัสดีชาว ไอ เอ็ม Academy ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่สองนะครับของเนื้อหา ไอ เอ็ม Academy สำหรับคนใหม่นะครับที่เข้ามานะครับอ่าเครื่องมือ MySwipeCoin ใช้ยังไงนะครับ วิธีการเราจะเข้ามาหน้าตัวนี้ได้ยังไงนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปดูที่ อี พี ก่อนหน้านะครับ อี พี ที่หนึ่งเนาะอันนี้ อี พี ที่สองนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าจะเข้ายังไง ก็มีวิธีลัดนะ ให้เราพิมพ์คำว่าอ่าสมมุติเราเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาแบบนี้เนาะขอลบนี้ออกไปก่อนแล้วกันอ่าเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์คำว่า swipecoin อ่า swipecoin dot im ตัวนี้นะครับ swipecoin dot im นะครับนี่ลบไปเลยนะ swipecoin dot im พิมพ์แค่นี้นะครับ พิมพ์แค่นี้เสร็จปุ๊บกด enter ได้เลย แล้วก็ใส่ user password ให้เรียบร้อย อันนี้ผมเซฟไว้แล้วเนาะ ก็กด login ได้เลย แล้วก็มากดโค้ดตรงนี้นะครับ ออกไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นตัว Swipecoin นะครับ บอกอะไรเราบ้างนะครับ ลักษณะวิธีการดูตัว Swipecoin นะครับนะครับ Swipecoin เนี่ยมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือ buy กับ sell นะครับ buy ก็คือแท่งเทียนมันจะวิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ ถ้า sell แท่งเทียนมันก็จะลงมาด้านล่างนะครับ หรือว่าตลาดขาขึ้นนั่นเอง ถ้า sell ก็คือตลาดขาลงนะครับ ทีนี้ไอ้ตรงนี้คืออะไร ไอ้แท่งเทียนตัวนี้เขาเรียกว่าแท่งเทียนนะครับวิธีการที่เราจะขยายก็เอาเมาส์มาแตะด้านล่างตรงนี้นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แบบนี้นะครับ นี่เอาเมาส์มาแตะตรงนี้เนาะแล้วก็คลิก คลิกเพื่อที่จะคลิกค้างไว้ เพื่อที่จะลากให้มันขึ้นลงแบบนี้นะครับ ตรงนี้ ก็มีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ มีกล่องเมนูตรงนี้ เอาไว้พาไปสู่หน้าเครื่องมือ Harmonic แล้วก็ตัว All Idea Trade เนาะหรืออีกวิธีหนึ่งเราจะเข้าตรงสแกนเนอร์ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็มาเลือก Harmonic หรือว่าจะไป My Swipecoin นะครับ เครื่องมือเรานะครับที่ใช้ได้ก็จะมีแค่สามตัวนี้นะ ที่มันขึ้นไอ้สีเหลืองๆทึบๆตรงนี้นะครับเนี่ยขึ้นเป็นสีทองๆนะครับ ถ้าขึ้นทึบสีสีเทาๆแบบนี้แสดงว่าเรากดเข้าไปไม่ได้เนาะเนี่ยกดไปมันก็ไม่ไปนะเนี่ยนะครับ ที่เรากดไปได้ก็จะมีแค่สามตัวนี้นะครับ ที่ขึ้นสีทองนะครับ โอเค ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นเมนูของในเรื่องของเครื่องมือนะครับ หรือ tool เครื่องมือที่เราจะใช้ตีเส้นตีอะไรวาดอะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวมาเจาะลึกในเนื้อหาถัดๆไปนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะบอกหลักการเข้าออกออเดอร์ของตัวนี้นะครับ ว่าดูยังไงนะครับ ตัวนี้จะมี Ethereum นะครับ ตัว Swipecoin Scalper นะครับ ก็จะมี บี ที ซี แล้วก็ อี ที เอช นะครับอ่าแล้วก็มีในหน้าของอ่า Smooth นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้คำว่า Original เราก็จะมีคำว่า Original กับ Smooth นะครับ กด Close ออกไปนะครับอ่าสัญญาณล่าสุด สอง วันที่แล้ว นี่นะครับ เป็นแบบนี้อ่า time frame สี่ ชั่วโมงนะ Master ก็ตีให้เป็น time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ เราเปลี่ยนเป็น time frame เล็กได้ไหมได้นะครับ นี่ถ้าเปลี่ยน time frame เล็กก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ลองย่อขยายดูเนาะนี่แบบนี้นะครับอ่านะครับ อันนี้คือตัว smooth นะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ตัว smooth ก็มีอ่า Ethereum กับ Bitcoin สองตัวเหมือนกันนะครับ สัญญาณที่เราจะดูนะครับ ให้เราดูข้อความด้านบนสุดนะครับ คือสัญญาณล่าสุดนะ Original นะครับ กลับมาที่ Original ก่อนนะครับ Original ดูยังไงเวลาเข้าออกออเดอร์นะครับ เมื่อไหร่นะครับ มีป้าย sell ลงมาแบบนี้ก็ให้เราเข้าออเดอร์เหรียญดาวเนาะซื้อเหรียญดาวนะครับ วิธีการ เจอป้าย sell แบบนี้ ก็เปิด sell ลงมาเลยทำกำไร สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้ หรือว่าเราจะถือ run trend ก็ได้ยาวๆลงมาแบบนี้นะครับก็ได้ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าไม่ยาวนะครับ ไม่ถือยาว ก็กำไรอยู่ที่นะครับ อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ เราจะปั้นพอร์ตทำกำไรระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับอ่าอันนี้คือหน้า sell คราวนี้มาเจอหน้า buy มากนะครับ เจอสัญญาณ buy แบบนี้ไอ้สัญญาณ sideway แบบนี้เราจะไม่เล่นเนาะถ้ามันวิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้เราจะไม่เล่นนะครับ sideway กรอบแคบๆแบบนี้นะครับ เราจะไม่เล่น เพราะว่าถ้าเราเล่นเนี่ยเราเปิด buy buy sell buy sell buy sell แบบนี้นะครับ เราก็ซื้อจนหมดหมดมือนะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นสัญญาณแบบนี้เราจะไม่เล่น เราก็รอให้มันสัญญาณ confirm ดีๆเนาะจริงๆ สัญญาณ confirm อ่ะมันต้องมีแท่งสีอ่าเส้นสีดำแบบนี้ของ master ตีไว้เนาะถ้าสัญญาณ buy มาอ่าเอามาเอาเครื่องมือตรงนี้นะ ถ้าไม่ทันก็ดูซ้ำได้นะครับอ่ามาเอาเครื่องมือตรงนี้ horizontal line หรือว่าตัวนี้ก็ได้ สมมติผมจะเอาตัวนี้เนาะสมมุติว่า master เขาตีเส้นดำตรงนี้ว่า ถ้าราคายืนเหนือเส้นตรงนี้เนาะสีดำอ่ายืนราคายืนเหนือเส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกล่องแบบนี้ขึ้นมาเนาะกล่องข้อความแบบนี้นะครับ กล่องข้อความแบบนี้ลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น confirm buy นะครับ ก็คือบอกว่า break and close below เนี่ยก็คือถ้าเกิดราคามัน ขึ้น เอ้ย ราคามันลงมาต่ำกว่าตัวนี้เนาะ ถ้าสมมติตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน สมมติว่าตอนนี้ ตัวนี้สัญญาณตัวนี้ยังไม่มานะ อ่า สมมติว่าเป็นแบบนี้เนาะ อ่า เจอป้าย buy แบบนี้ กล่องข้อความตัวนี้เป็น buy นะ มันเป็น buy เนาะ buy อ่า confirm buy นะ ที่ราคาเท่าไหร่ ห้า ห้าห้าศูนย์หนึ่งสี่ ห้าห้าศูนย์หนึ่งสี่ ห้า ห้าห้าศูนย์หนึ่งสี่ นี่นะครับ อ่าสมมุติว่า ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ไอ้ตัว ตอนเนี้ย แท่งตอนนี้สมมติตรงนี้เป็นเวลาปัจจุบันเนาะมันมีป้าย buy ขึ้นมาแบบนี้ แล้วเขาบอกว่า ถ้าป้าย buy ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มีเส้นดำแบบนี้ แล้วก็มีกล่อง confirm ขึ้นมา บอกว่าถ้าราคายืนเหนือราคานี้นะครับ ให้ confirm buy ได้เลย ก็ปื๊ดปื๊ดขึ้นมาอย่างนี้ ราคาขึ้นมาตัวนี้แสดงว่าเข้าออเดอร์ได้เลยนะครับ เนี่ยเราก็จะเข้าออเดอร์โซนนี้เนาะ หรือว่าตรงนี้ก็ได้ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ ยืนเหนือขึ้นมาก็เข้าออเดอร์ได้เลยนะครับ เราเทรด spot เนาะไม่ต้องไม่ต้องรอนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเอาตัวเครื่องมือวัดมาใช้นะครับ ตัว long position เนาะ หรือว่าจะเอาเป็น price range ก็ได้นะ อ่าลองเอา price range มาใช้ดูบ้างนะครับ แล้วก็คลิกมานะครับ เราเข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำกำไรแค่สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็แค่นิดเดียวเองเนาะสองเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับ ก็ปิดกำไรได้แล้วนะครับ ส่วนสัญญาณ sell นะครับ สัญญาณ sell อ่าเดี๋ยว ปึ๊บตรงนี้เนาะ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้พอป้าย sell มาปุ๊บ อ่า ราคาเบรกต่ำกว่าตรงนี้ลงมานะครับ ก็ให้เราเปิดออเดอร์ได้เลย สมมุติว่าผมเปิดออเดอร์ตรงนี้เนาะ เปิดออเดอร์ตรงนี้ลงมานี่นะครับ ก็ประมาณนี้ สองเปอร์เซ็นต์พอดีนะ อ่า เกือบ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ประมาณตรงนี้นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ขายได้นะครับ เนี่ย ก็ทำกำไร สองเปอร์เซ็นต์ไปนะครับ แต่เราเทรด spot อะถ้าเราเข้าออเดอร์ตรงเนี้ย ถามว่าเข้าได้ไหมมันก็เข้าได้นะครับ เข้าได้ เราจะเข้าตรงป้ายเลยก็ได้ แล้วก็ตั้งมา สองเปอร์เซ็นต์แบบนี้ ไม่ต้องรอ confirm นะครับ เพราะว่าเราเทรด spot เนาะ อ่าเข้าได้เลยเนาะป้าย buy มาปุ๊บเข้าได้เลยป้าย sell มาเข้าได้เลยแบบนี้ อันนี้ป้าย buy มาก็เข้าได้เลย เราก็ทำกำไรได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ไม่ต้องรอราคายืนเหนือแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่เทรด spot นะ แต่ถ้าคนที่เทรด future เทรดอะไรก็ให้ให้มัน confirm ด้วยเส้นนี้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้เนาะคราวนี้ไอ้เส้นเหลืองๆนี่คือเส้นอะไร เส้นเหลืองๆนี่คือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบนะครับอ่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบนะโอเค buy sell แบบนี้นะครับ ลักษณะดูแค่นี้เองง่ายๆนะครับ เจอป้าย sell มา เปิดออเดอร์วัดมา สองเปอร์เซ็นต์ตั้งขายนะครับ ป้าย buy มาเปิดออเดอร์วัดไป สองเปอร์เซ็นต์ตั้งขายนะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆนะครับ อย่าไปคิดเยอะนะครับ เครื่องมือเรามี master เขาคิดวิเคราะห์มาให้เราหมดแล้วนะครับ เราไม่ต้องเอาความคิดของเราไปใส่เนาะก็เอาความคิดของ master เลยนะครับ เราไหนๆแล้วเราก็ใช้เครื่องมือของ ไอ เอ็ม แล้วนะครับ เราก็ใช้ให้มันคุ้มเนาะไม่ต้องมาเสียเวลาคิดเองอีกนะครับ เอาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูตัว smooth นะ smooth เวลาเข้าออเดอร์หรือว่าดูดูยังไงนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับตัว Original นะครับ โอเค ลากซูมเข้ามา เปลี่ยนเป็น time frame เล็กหน่อยนิดนึง จะได้ดูง่ายนะครับ ย่อลงมา นี่นะครับ ลักษณะของการเข้าออเดอร์ตัว smooth นะครับให้ดูตัวใหญ่ๆเนาะจะได้มองภาพออกง่ายๆนะครับ วิธีการให้สังเกตที่เส้น อี เอ็ม เอ แล้วก็สายน้ำสีเขียว แล้วก็สายน้ำสีแดงนะครับ เมื่อไหร่ที่สายน้ำสีแดงลงมาต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สีเหลืองนี้นะครับ ก็ให้เราเปิดออเดอร์ได้เลยนะ เปิดออเดอร์ sell ได้เลยนะ หรือว่าซื้อเหรียญดาวนั่นเองนะครับ ซื้อเหรียญดาวเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันว่าเหรียญดาวเล่นยังไงเนาะสำหรับคนใหม่ ก็เดี๋ยวเข้ามาเรียนรู้นะครับ คราวนี้อ่าสมมติว่าผมเข้าออเดอร์ตรงนี้ ปึ้งอ่าเจอเจอสัญญาณแดงๆมานี่เข้าเลยนะครับ แล้วก็ถือ run trend ไปเลยนะครับ ถือ run trend ไปขายตรงไหนนะครับ ถือ run trend ไปขายตรงไหนก็ถือมานะครับ จนแท่งเทียนเนี่ยมันย้อนกลับมานะ ย้อนกลับมาขึ้นยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เส้นสีเหลืองนี้นะครับ ก็คือจุดตรงนี้เนาะ แสดงว่าเราจะขายตรงไหน เราจะขายโซนนี้นะ อ่า แสดงว่าเราได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อเหรียญดาวก็ได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ ส่วนขา buy บ้างล่ะ เหมือนกันนะครับ เมื่อไหร่ที่แท่งเทียนเนี่ยขึ้นมายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ แล้วก็เกิดสายน้ำสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเข้า order buy ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นตัว price range มาใช้บ้างนะครับ เราเข้าออเดอร์ตรงนี้เนาะเนี่ยเริ่มเกิดสายน้ำสีเขียวเนี่ยปุ๊บแล้วก็ราคายืนเหนือเนี่ยเข้าเลยตรงนี้ แล้วก็แล้วก็ลากไปเนาะ ลากขึ้นไป สองเปอร์เซ็นต์ อ่า ลากไป สองเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะลากไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันกลับทางกัน อ่า เข้าซื้อตรงนี้เนาะก็ถือ run trend ไปนะถือ run trend ไปถ้าเกิดเราจะขายตรงนี้ก็ได้ขายด้านบนก็ได้หรือว่าจะรอให้ราคามันเบรกต่ำลงมา กว่าตรงนี้หรือว่าเกิดสายน้ำสีแดงแบบนี้แล้วก็ออกออเดอร์ตรงนี้ก็ได้ นะครับถ้าเราออกออเดอร์ตรงตาม step ของเราก็คือให้ราคาเนี่ยมันวิ่งลงมาแล้วเกิดสายน้ำสีแดงต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับหรือว่าแท่งเทียนต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ยนะครับก็ให้เรา ขายได้เลยนะครับขายทำกำไรได้เลยนะครับตรงนี้เราก็ได้ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะในเหรียญปกตินะ บี ที ซี ตัวนี้นะครับแต่ถ้าซื้อ บี ที ซี up นะครับก็ได้ไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับ วิธีการดูนะครับสำหรับตัว Swipecoin นะครับส่วน เนื้อหาเครื่องมือพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมมาเจาะลึกแบบเฉพาะเครื่องมือต่างหาก ให้นะครับ อี พี นี้ อี พี สองนะครับก็จะเน้นในเรื่องของ การเข้าออกออเดอร์ของตัว อ่า Smooth กับตัว Original นะครับ นะครับวิธีการดูก็ประมาณนี้นะครับส่วน ดูยังไงสัญญาณล่าสุดก็ให้ดูเป็นข้อความที่อยู่ด้านบนสุดแบบนี้นะ อ่าข้อความด้านบนสุดแบบนี้ Ethereum ก็เหมือนกัน นะครับให้ดูข้อความด้านบนล่าสุดแบบนี้ อ่าที่เขาส่งสัญญาณมาตัวนี้เขาบอกแปดวันที่แล้วอ่ะสัญญาณมานะครับ เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับตัว Smooth นะครับ โอเคนะครับ สำหรับ อี พี นี้ Swipecoin Scalper นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ก็จะมาอัปเดต ในส่วนของ เนื้อหาต่างๆนะครับที่เจาะลึกมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการดูการเข้าออกออเดอร์แบบคร่าวๆไปก่อนนะเข้ายังไงออกยังไงดูยังไงนะครับสำหรับ Swipecoin Scalper ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมนะครับเราสามารถเปลี่ยนเวลาตรงนี้ให้เป็นเวลาประเทศไทยได้นะครับให้เราคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ เลือกเป็น บวกเจ็ดนะ บวกเจ็ดนะครับตรงนี้นะครับ ยู ที ซี บวกเจ็ด Bangkok นะครับนี่โอเคนี่ก็จะเป็นเวลาปัจจุบันของเราแบบนี้เนาะวันที่ยี่สิบเอ็ด November นะครับเนี่ย อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Swipecoin Scalper นะครับทีนี้เดี๋ยว part ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของ Harmonic เนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวติดตามกันใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ